Inside. What you don't know is that my breathing gets faster, and so does my heartbeat. I wish this was over. I wish that this was a dream, but I created a monster, a hell within my head. Nowhere to go, I'm out on my own. Oh, I'm so scared.
ที่ผู้ชมมันดูครับผม MRoatkung วันนี้ผมมาเล่น Phantom Forces นะ ผมเป็น Funny Mo Map นะ หรือ Moment นั่นเองใน Roblox ทำไมคือ คือพูดจบปุ๊บ โดนยิงเมื่อนั้น <laughs> โอ้ยตาย ก็อยู่ใน map Phantom Forest นะ ผมก็เป็น map แนว เอ พี เอส แนวยิงปืนกันเนี่ยแหละคล้าย Battlefield หนึ่ง หรือ Battlefield ต่างๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะครับผม โอเค ก็คือพอโอ้ย นั่นไงโดนยิงเฉียว มาคือผมสายสายบู๊เว้ย ผมจะใช้ shotgun ก็ตรงที่ว่า ผมชอบใช้ shotgun ไงประมาณนั้นนะ เออ เอาพูดให้มันเข้าใจง่ายหน่อย เข้าใจง่ายหน่อย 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 ยิงยากหน่อยนึง แต่ผมใส่ตัวไอ้นี่อยู่ไง เฮ้ย เออเออยิงไปชิดได้เว้ย ไม่ต้องกลัว จ่าเฉย เฮ้ยจ่าเฉยทำไมอือโดดออกก่อน ทางตันนะครับผม ทางตันก็โดดออกหน้าต่างสิ เออโดนตุ๋ยตูดตาย เอ็ม สี่ โอ้โหพระเจ้า แรงยี่สิบเจ็ดด้วยไง อืม สไลเฟิล อ้าวไม่ค่อยโหดอะไรหรอกเป็น Phantom Forces แล้วเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Roblox แบบนี้สักเท่าไหร่นะ Minecraft ก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนั่นแหละเออ เล่นในเอลซอนะ <laughs> ก็จะมี lag ๆหน่อยนะครับผมไม่รู้ทำไมคนมาเล่นเยอะไง เออ จาก สี่สิบ เฟรมกลายเป็น สามสิบ กว่าเฟรม what the <laughs> โคตรมีโคตรจะมีเหตุผลสำหรับคอมผมเลยนะเนี่ย สี เห็นแล้ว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 โอเห็นแล้วโอเห็นแล้วโอเห็นแล้ว เอส คิว โอเค ยิงแล้ว reload แล้วยิง reload แล้ววิ่งได้เออ นะครับผม โอ้โอ้แล้วจะปีน โจโจโจ ผมปรับเป็นไม่ semi auto นะ ปรับเป็น auto ดีกว่าเพื่อความมันนะครับผม reload แป๊บนึง โอเค กระสุนก็หาเก็บตามศพศัตรูนั่นแหละ ก็มันก็จะได้มาเอง โอ๊ย ยิงโดนยิงเฉียวหูเลยเหลือยี่ห้า ยิงโดนไข่มันเนี้ยเออ เอ็ม สี่ ยิงทีเดียวตาย เลือดเหลือยี่ห้าจะตายไม่แปลกหรอกนะ เย่ อืม อืม โจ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  <laughs> ตีไปยิงเป็นสามชาเลยโจ ตอนนี้คือหาทางขึ้นไม่เจอ <laughs> ออกหน้าต่างเออง่ายสุดละ โอเค เราสามารถ mark ศัตรูได้นะเพราะว่าเราจะได้ ตอนตายเราจะได้มาเก็บ kill ฆ่าด้วยนะผมโอ้เพื่อนเพื่อน warp มาหาก็ได้แต้มเนี่ยเออเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ โอเคทำไม frame rate ร่วงพรวดพรวดเลยวะเนี่ยช่างเถอะ บอกเลยเรื่อง เอฟ พี เอส ไว้ใจผมได้ โดนยิง โดนยิงครั้งเดียวก็ตายแล้วเนี่ย ตอนไหนครับไม่จริง โจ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 เอ้ยเอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด เฮ้ย แบบนี้ยิงมันทะลุไม่ได้โคตรเสียดายอุ้ยเชี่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 ยโดนยิงเฉียว คือโดนยิงเฉียวไงเมื่อกี้จอสั่นเลย เออ support อุ้ย ทีสามหก ทีสามหกดีดนะอันที่ผมจำได้ ในระหว่างที่ผมขอเวลาแต่งปืน <laughs> เอาแต่งปืนกันหน่อยแล้วกันมา ก็แต่งปืนให้ดูดูกันว่าสไตล์ผมอะไรอันนี้แล้วกันกล้องนี้ใช้ดี เลเซอร์ก็น่าจะดีอยู่ กับเสียงไม่มีนะโอเค Let's do just do it นะครับผมนะจุดนี้ อยู่ดีๆ frame rate ก็ร่วง ไม่รู้เพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไร เสียงอยู่ข้างบนด้วยประเด็น เราจะขึ้นไปดูนะผมแล้วเราจะไปไฟ โอเคไปทางซ้าย ตุ๋ยสิเฮือโดนตุ๋ยกับเฮือ สกา สกาแฮมนะครับผมโอ้โหพระเจ้า อานุภาพร้ายแรงยิ่งนะ เอ็ม สี่ หนึ่ง ตรงนี้เปลี่ยน shotgun เหมือนเดิมดีไหมเนี่ย หรือว่า Assault Rifle ดีเนาะเออ Assault Rifle แล้วกัน เอ เค เออ เอ เค เรายังมีอยู่ครับผมไม่ต้องห่วง มาแต่งเติมเสร็จแล้วลงสนาม อารยาเดี๋ยวผมจะซื้อมา cast นะเพราะว่าคอมผมก็น่าจะเล่นได้อยู่แหละสเปคต่ำนะครับผมเล่นได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง แต่จะมี lag หน่อยนะแต่เรื่องนี้ผีไว้ใจผมได้ถ้าเป็นภาษาไทยผมยอมเล่นครับอ่า คอนเซ็ปต์คงคอนเซ็ปต์นี้เหมือนเดิมนะครับผม คอนเซ็ปต์ว่าเล่นเกมไทยเล่นเกมที่มันแปลเป็นภาษาไทยได้ก็พอนะครับผม แล้วยังจะมาเล่น Roblox เนาะ <laughs> นะโอเค ปึ๊บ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  ก็รอคอมใหม่นู่นนั่นแหละครับผมรอคอมใหม่ก็รอต่อไปนะจะได้ดูเกมดีๆแน่นะอ่า เอาลา Resident Evil หก Resident Evil สอง Biohazard สองอะไรนะ เออไม่ใช่เนื้อเรื่องลีออนนะคนละเนื้อเรื่องกันนะใจเย็นๆอย่าว่าผมเอาเกมเก่ามาเล่นนะเล่น โอ้เสียงนี่แบบแปะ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 โอ้โหเสียงนี่ไพเราะมากเออเรามีระเบิดก็ไปปาเนาะ แล้วเราก็จะโง่ไปไหน Hello it's me โอ้พอใส่นี่แบบเสียงเราเบาเลย โอ้เห็นแล้ว อ๋อเพื่อนเก็บเรียบร้อยแล้วเคลียร์ โอ้ยใครยิงเฉียวอะ กด Z มันจะพุ่งนะถ้าที่ผมจำได้นะเพราะว่าไม่ได้เล่นแบบนี้นาน อืม อุ้ยอุ้ยนั่นไงกูโดน เอ็ม ซี เอ หนึ่ง แม่นโอ้ยิงเป่าหัวด้วย พระเจ้าแม่นไปไหน หลบสิเพื่อน A โดนยึด C ก็จะโดนยึดเออ นี่ C โดนยึดแล้วเรียบร้อย อืมเออเฮือโดนตุดตูดเออเฮือตุยกลับเออ ฝรั่งเราเก่งจริงๆนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหข้างบน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง โอ้เก็บเรียบเลยเหรอ รุนแรง รุนแรงไปไหนนี่ แทงเราก็น่าจะยิงไม่ค่อยแม่นนะ โอ้โหสันในมันยิงแม่นไปไหน ผมก็นึกว่าฝรั่งใช้จอยเล่นนะ เพราะฝรั่งส่วนใหญ่ ก็เล่นใน Xbox นั่นแหละ <laughs> เกมนี้มันมีใน Xbox ไง โอ้ เฮ้ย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 ไม่เห็นกูแล้วไม่เห็นกูแล้วไม่เห็นกูแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิงเฉียวโดนยิงเฉียว โอ้ เอ เค แม่งดี เอ เค แม่งดี โอ้ บอกเลยจุดนี้ ต้องเปลี่ยนเป็นลูกซองแล้วก็เก้าเลยให้ไว แล้วก็ตามด้วย อ่า เอ็ม พี เจ็ด ไม่ต้อง shotgun มีอยู่แล้ว มาเขาใส่ เสียงดังแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะหน่อยละกัน รับรองเสียงไพเราะชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค เอาไอ้เจ้าตอนนี้มาด้วย scout นี่วิ่งเร็วนะ รี recon ก็จะเป็นแบบพวก sniper เออหน่วย sniper สายลูกซองนี่ต้องเน้นใกล้เน้นใกล้เน้นใกล้ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเออไม่ทัน Desert Eagle พระเจ้าแม่นไปไหน เอาลูกซองไปบวกก็อย่างนี้แล้วผมต้องเอาปืนพกไปลุยด้วยอุ้ยอุ้ยอู้ไม่ตายอ่ะ จี สามหก โอเลเวลสี่สิบโปรป่ะเนี่ย <laughs> นะ อืม ขอเปลี่ยนอาวุธแล้วนึงอ่า เอ็ม สี่ เจ็ด นะ โอเค ก็ เอ เค เอ็น เอ็ม สี่ เนี่ย ทาง map เขาได้ปรับให้ความไม่โกงคือมัน ให้มันยิงทีละนิดครับผม แต่ damage จะรุนแรงขึ้นเป็นสองเท่านะครับผม ปรับ semi ก็จะเป็นเหมือนพวก sniper นั่นเอง อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยจะนอน อุ้ยเหลือเหลือห้าอุ้ย เหลือห้าเจ็ดพระเจ้า จะเทพไปไหน ไม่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 เทพปืนเฉยๆแหม เจอแล้วยิง อุ้ย กระสุนหมดอุ้ยอุ้ยโดนตุยโดนตุยอือจีสามหกพระเจ้านักตุยหรือไงวะเนี่ย ไม่รู้เลยว่าฝรั่งผิวดำเขาเป็นเกย์นะผม <laughs> ไม่ใช่นะอ่า โอเคเอา shotgun ในตำนานไปลงแล้วกัน shotgun นี้เป็น shotgun ที่ผม ลงมานานแล้ว ไม่ได้ใช้นานเลยด้วยซ้ำ เออ shotgun นี้เสียงไพเราะดีไม่ได้แต่งด้วย เอาไปยิงกันทั้งอย่างนี้แหละมันจะได้แบบอานุภาพรุนแรงร้ายกาจ ร้ายกาจ ร้ายกาจ อ่ะกูเดินวนอย่างนี้แล้วนะ โอเค <laughs> สูตรนี้ได้ผลด้วย สูตรจาก Black Ops สองกันเนี่ย แต่ไม่ได้กิ้งไงโอ้ยมีคนโดนมีมีศัตรูโดน mark ด้วย ยังดีกว่าไม่โดน mark ละกันแหละ เอออย่าไปว่าฝรั่งมันโปรมองทะลุนะผมไม่ใช่มัน mark นะครับผม มัน mark ถ้า mark มันจะเป็นสีแดงนะ จำไว้ ผมส่วนใหญ่ผมเห็นเขาเข้าใจผิดกันไงว่าเขาโดนนี่นี่ อุ้ยเขาโดนโปรมองทะลุแต่ไม่ใช่นะผมมันไม่ใช่พีบีอ่ะ บางคนก็อาจจะเป็นแบบ โอ้มันอ้อมนี่หว่า โอ้ นี่มันภาพ art ของคนสร้าง map โอเค Easter egg นะครับผมเฮ้ย อื้ออื้ออะไรครับลูกพี่ผมมี shotgun เอามาบวกกับผมนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ โอ้โห บอกเลยนะจุดๆนี้อยู่ข้างในไม่ปลอดภัยนะอ่า ออกจากที่นี่ด่วน นัก free running ตัวยงเลยเนี่ยเนี่ย ไม่งั้นไม่มี skill นี้คงไม่รอด เอ้ยโดนตุยโดนตุย ข้างบนเลยเหรอ ออก อืม เอามันตายแล้วเหรอก็โดกะจะขึ้นไปรอบคาซะหน่อย อืมเสียงนางแปะมาไหนไกลเลย มาเล่นตบแป้งกันอยู่ตบแป้งกันอยู่โอ้โหเล่นย่ออ่ะเออเต็มหัว เอ็ม พี ห้า เล็กเล็กโอ้โห เต็มเต็มหัวเลยด้วยโคตรเน้น อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นปืนเดิมมาแหละตามเคยนะอ่า ใส่กล้องลายกล้องนี้สิเออ เลเซอร์เหมือนเดิมโจโจวิกตอรี่นะอ่า ผมว่าใส่ที่เก็บเสียงก็จะทำให้เบาลงนะ เพราะฉะนั้นไม่ใส่ดีกว่า โอ้ยเพิ่งตื่นนะเสียงก็เลยเปลี่ยน เออรอมาประมาณ สามสี่ นาทีก็กว่าแมตช์มันจะเริ่มเริ่มนะผมโอ้โหแหลกมาก บอกเลยเริ่มแรกๆมาเพิ่งเกิดก็แหลกแล้ว มาเจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่งศูนย์ไปละจ้าละจ้าปรับปืนก่อนโอเค อย่าลืมปืนนี้ต้องปรับอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่อยากปรับก็ไม่ต้องปรับซะ ยิงทีละนัดทีละนัดนั่นแหละรุนแรงกว่า ฉากโหลดฉากโหลดฉากโหลดนะครับผมจุดๆนี้โอ้ยโดนยิงไปแล้วนะผมโอ้ย เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบย เออใครยิงอะไรมาอ้าวโดนด้วย ฟุกนี่หว่า ฟุกนี่หว่า อือฮือ ปาแต่ละทีนี่ไม่โดนเลยบอกตรง อ้าวโดนอยู่เว้ยเฮ้ยสะกิดเลยเฮ้ยจ้าเฉย เอื้อ sniper rank สิบอีกแล้วมีคนเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดด้วย แต้มเยอะ ปรับปืนต่อโอเคแล้วก็ลุยสนามต่อนะผมแหลกหน่อยนิดนึง map มันโหลดช้า นะโอเค เข้าใจกันหน่อยเอ้าแล้วเพื่อนก็โดน เพื่อนแล้วเพื่อนก็โดนยิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงลงลง อื้อปาระเบิดดาบไว้ก่อนแล้วกัน โอเคมีอาการแหลกหน่อยนะ เฮ้ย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 กาดสเปียร์กาดสเปียร์ เอาไอ้ซาวเฉย ตายยังมันตายยังตายยังอุ้ยกูโดนยิงเฉียวรัวๆเลยพระเจ้าพระเจ้าอุ้ย เอาระเบิดไปเจ๊ โดนยิงเฉียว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 เอ้ยสกา ไอ้บ้าเอ๋ยเราก็หลบหลบอยู่ นะ อ่าด่านนี้เราท่าทางจะแพ้จำนวนนะครับผมจำนวนรุมมันโก ผมว่าด่านนี้ต้องใช้ลูกซองแล้วล่ะ ไม่งั้นไม่รอดจริง ที่นี่มันเถื่อนนะผมที่นี่บราซิลที่นี่บราซิลจริงนะ เออนั่นไงที่บราซิลนะครับผม มันไม่ใช่อเมริกามันบราซิลเออ นะเอ อ่าเลือกอาวุธกันอ๋อแล้วกูจะเปลี่ยนทำไมวันนี้กูเป็น support อยู่นี่ว่าเออ นี่ เออ เอ็ม เก้า มา มันน่าจะปรับปืนลูกซองให้มันยิงแจ๊ะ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 นะ ไม่ใช่นะผม ทำอะไรกันทำอะไรกัน ทำอะไรกันโอ้โหเปิดพกยิงแรงรุนแรงจะหายเลย วันนาหนึ่งแปดเก้าโอ้โหมึงมึงนี่แฟนคลับจริงนะฝรั่งพระเจ้า อย่าว่าอะไรผมก็แฟนคลับเขานั่นแหละเงอะ ยึบ โดนยิงเขียวโอ้ยโดนยิงเขียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงเขียวโดนยิงเขียว เอากูมีระเบิดให้น้อยหน่าอ่ะ กูแถมให้อีกลูกหนึ่ง โอ้โหเห็นแล้วไอ้เหี้ยสา double kill ที่ไง อ้าวเฮ้ยเพื่อนจะตายแล้วอ่ะหมอมาเร็วหมอโอ้ผมไม่มันไม่มีหมอนี่หว่า นะ เอ๊ เล่นมุกอะไรที่มันแบบเล่นได้ก็พอเอ้ยโดนตุยโดนตุยโอ้เพื่อนขอบคุณโอ้ยเหลือสิบสี่วิ่งแล้วจ้านายจ๋า วิ่งแล้ว วิ่งแล้วนะจิจินี่นะ อ่า เออ มาตุยครับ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 เออ เออ อยู่ดีๆก็เป็นลมแดด กากมากเลยบอกตรงไม่ได้เล่นนานเออเออเออใครมาตุยตูดเอือ มีการก้มด้วยโอ้โห เนียนเนียนอย่ามาเนียนอย่ามาเนียนมันไม่ดีมันไม่ดีโจโจ บอกเลยลูกซองมันสายผมอยู่แล้วสายวิ่งเว้ยสเกลอยู่แล้วแต่ผมด้านไปเล่นสาย support ซะงั้นเออ อะไรจะขนาดนั้น คือที่นี่มันบราซิลหรืออเมริกาเนี่ยเกิดสงครามกลางเมืองโอ้เชิด ไม่ทันว่ะ อ้าวยิงแล้วหนีเออ กวนกวนมากอะฝรั่งอะคิดดู ตายตาย โจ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  และนี่มาที่นี่บราซิลชัดๆแบบไฟ ที่นี่มันอเมริกาชัดๆประท้วง ประท้วง ประท้วงมันเกี่ยวอะไรด้วยวะ ฮะปาระเบิดไปอีกแล้วแล้วจุดจุดอี แพ้แรงสามนี่ไงวะเนี่ยไม่เป็นไรครับผม เอ๊ะ อ่าเกิดกับเพื่อนนี่แหละปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เออตาย เออ อะไรจะโหดร้ายขนาดนั้นอยู่เนาะ ยูโนชิบหายยูโนจะมาไหมวะเนี่ยไม่เป็นไรหรอก <laughs> นะเอ๊ะ ไม่ผมว่าไปขอไปด้วยเดี๋ยวก็ไปเจ๊ก็ช่างเถอะ <laughs> นะ อ่ะ อ้าว ตายกันหมดเลยเลยใครยิงมาใครยิงมา อย่าอย่าให้โชว์สักโชว์ตัวมาเดี๋ยวนี้ใครยิงมา โจกโชว์ตัวมาเดี๋ยวนี้ ตูมสิ เสียงตูมไม่มาว่ะ มีพี่สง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  มีพี่สงมีพี่สงเอากูยิงไปอีกแล้วกูยิงไป เออ ตายครับผมน่าจะอยู่นี้นะ โอ้สองตัวเลย เอากูมาก่อนเอ้ย ไอ้เบอร์ดาไอ้เบอร์ดาเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ ลางไม่ดีอีกแล้วจะตายอยู่แล้วนี่ เออแหลก แหลกเลยเออติดเออ โอเค ลางไม่ดีอีกแล้วนะจ๊ะ โอเค หน้าแดงเฮียกูบอยเลยทีเดียวนะ เนี่ยว่าไปเขินใครมาเนี่ยเออโอ้โห ทำไมต้องเสียงแป๊ะแป๊ะแป๊ะด้วยวะเนี่ยคือเสียงกระสุนเฉียวนี่แบบ มันอย่างกับแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะไงเฮ้ยซ้ายแจ๊ะไม่ใช่นะครับผมโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสายย่อโอ้โห คนอะไรจะโหดขนาดนั้น ผมสงสัยผมต้องเล่นเป็นปืนคนละล่ะเนื่องจากผมทนไม่ไหวแล้ว มา เอ็ม เก้าสิบ มีติดไหมไม่มีโอเค มาเอาไปการเล่นเนี่ยแหละมันแล้วตอนเนี้ย มันปรับไม่ได้เลยไงเป็นออโต้อยู่แล้วด้วยโอ้โหเจ๋งอยู่ ระเบิดมีแค่หนึ่งลูกเนี่ยนะเอามาทำไมเนี่ยแทงแทงมันควรจะพกระเบิดเยอะๆไม่ใช่เหรอ ที่ฟ้าคายมันยังพกเยอะเลย แม่ คนละเกมแล้ว <laughs> นะ เอาหน่อยหน้าไปกินเนาะตายละ เออ แรงสะแรงแรงสิบสามไม่เหรอ เลิฟช็อต เอส เค เอส Unlock New Gun เอส เค เอส เหรอเฮ้ยเอ้ยได้สนได้สน อืม อืม เอส เค เอส นี่อันไหนวะผมดูก่อนนะนะ เอส เค เอส เอส เค เอส โอ้นี่ไง อู้โอ้บอยทันละลา อืมมานิ่งนิ่งน้อง เอาไปลองแป๊บ โอ้ โอ้ปืนมันไม่มันไม่เป็นสปีออโต้ด้วยไงเออ ปืนสมัยสงครามโลกนี่ว่า โอ้รุนแรงอยู่รุนแรงอยู่รุนแรงอยู่แต่แหลกนั่นแหละประเด็น โอ้ไม่กูเน็ตอยู่ดีก็แหลกนะโอเค มัวแล้วจะตียิงไปสามชาติแล้วหน่อย แจ๊แจ๊แจ๊ระเบิดป้าผิด อ่าโดนยิงตายติดทางตัน <laughs> ปืนนี้ก็น่าจะดีอยู่นะแต่ต้องเล่นเป็นด้วย โอเค อืม อ๋อเพื่อนนี่ว่ะก็ตกใจแทนไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย อ้าวหายไปไหนหมดวะเนี่ยอ๋อยังไม่ออกเกมหมดนี่ว่ะ โอ้โหโอ้โห headshot ได้ไง headshot ได้ไงฟลุก นี่มันฟลุกชัดๆนี่มันดวง headshot นะเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อนะผม เอ็ม แอล จี เลยทีเดียวนะไอ้ระเบิดเออ พอพูด เอ็ม แอล จี มานั้นแล้วระเบิดต่อหน้าเลย นี่มันเวนอมนั่นเอง เออ ลูกสอง โลกใบนี้มันช่างโหดร้ายกูกลับไปเล่นปืนเดิมก็ได้วะเนี่ย อ่าสกาก็อยากซื้อเหมือนกันนะเนี่ยแต่แพงเกิน สกานี่ก็ เอ็ม พี ห้า มาขอปืนนี้สักหน่อยแล้วกันมา เอา เอ็ม พี ห้า ไปยิงแค่ผมเห็นคือผมชอบโดนฝรั่งเอา เอ็ม พี ห้า ยิงเว้ยแล้วตายตลอดอะที่ผมยิงมันไม่ตายอะคิดดู มันจะอนาถาแค่ไหนอะ เออ ตายตายชีวิต โคตรอนาถาชีวิตตัวเองเลยอ๋อเห็นคนส้มคนหนึ่งเห็นคนส้มคนหนึ่งยิงหัวแล้วหนี เอาเฮือไปทันโอ้โหโหดไปไหน หันไปเกินใช้จอยเล่นไปเดีย เอาระเบิดหนึ่งลูกว่ะอ๋อไม่ต้องหรอกเต็มอยู่นะ โดดเอาโดดไม่เข้าโอเค เฮ้ยจ๋าแจ๊แจ๊แจ๊โอ้โหเก็บเรียบนะผมนะจุดจุดนี้ headshot กับ double kill นะอ่านี่มันชิงแชมป์ระดับ headshot ระดับโลกเอ้ยไม่ใช่อันนั้นมันโอลิมปิกนะอ่า มา เอ็ม พี เจ็ด ก็โหได้ไม่ได้แต่งด้วยนะเออ เห็นประตูอยู่ตรงนี้ แปดสี่เออตาย อ๋อเออ งงงงศัตรูงงศัตรู งงกันเองแล้วไงก็ตอนนี้ ใช้เวลาไปแกะไม่กี่นาทีเองนะเออ แหละพอสมควรนะเล่นแบบเนี้ย เพราะว่าบางฉากก็จะใหญ่นะบางฉากก็จะสวยงามด้วยนะผมก็ map นี้ก็ปรับ low ได้นะกราฟิกของ map ปรับเป็น low ได้เออคือ ระเบิดจากไหนวะ ระเบิดมาจากนี้เหรอ What the fuck holy shit Jesus Christ holy fuck เออค้าง โอ้ยอยู่ดีก็ค้าง ค้างช่วยชีวิตค้างช่วยชีวิตเฮ้ย เฮ้ย นี่ ค้างอีกแล้ว ค้างไงนั่งหนาวะเนี่ย ช่าง เอ้ยสายแจ๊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 ไม่ใช่ เมื่อกี้เห็นใครวิ่งไป เมื่อกี้เห็นใครวิ่งไป ใครวิ่งไป เฮ้ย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 โอ้โห reload พอดีไอ้สกายเอล ไอ้เอล เฮ้ยนี่ว่าเอลเดนโนนนะดึงเปาะเปาะตึงชึงเฮ้ย นะนะ มา เอ็ม พี เจ็ด มาแล้ว เพื่อนเป็นไรเพื่อนยิงจากตรงนั้นทำไมอะเพื่อน อืม โคบี โจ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 มัวแล้วโอ้มัวแล้ว ก้มก่อน เอาโดนด้วย มัวเอาก็โดนไปเลย บอกเลยที่ผมเงียบก็คือตั้งสมาธินี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มีอย่างนี้ด้วยเหรออ๋อ แปลว่ามันมีก็มาเออไอเราก็ดูแต่มินิเกมอยู่ โอ้สายย่อนะใช่ไหมเลเวลห้าเจ็ดเนี่ย แสดงว่าผมเจอ Easter egg ที่ที่สองแล้วล่ะเพราะว่า มันมีไอ้เจ้าคือคนสร้างแบบทั้งอ่า Apocalypse Zombie Apocalypse กับ Phantom Forces อะไรพวกนี้ต่างๆนะโอเคหลายแบบอยู่เหมือนกัน แต่ผมก็ ไม่ค่อยรู้ไงว่าคนสร้างเดียวกันทีมงานเดียวกันนะอ้า อ้า กระสุนหมด โคตรอนาถเลยเนี่ยณจุดๆนี้ อืม กลับไปที่เดิมก่อนจำได้ว่าตายที่นี้ ตายที่เดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย เปิดหนาดหนึ่งแปดเก้า พระเจ้าถ้าเป็นตัวจริงนี่ผมนี่นี่รีบขอลายเซ็นเลยนะณจุดๆนี้เอาลงคออ้อมไปแล้ว เอาน้อยหนาไปเกล จ้าเชย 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 อ๋อ เอาโดนหัวด้วย เอาโดนอยู่นะผมเป็นพังก่อน เออ เอ็ม พี เจ็ด ก็โหดอะกูวิ่งหนีก่อนกูให้ไวก่อน ตายยิงแบบไม่เล็งเนี่ยยังโดนเลยอะโคตรกระสุนตรงอะ เอ้ยตายแก เออ เอ็ม พี เจ็ด ไม่ตายละเออ ขอบคุณนะ อันนี้ รีบเกิดเลยเออมาช่วยแล้วเพื่อนเอา ไม่ เออโดนลุมโดนลุมวิ่งถอยหลังวิ่งถอยหลังแล้ววิ่งกลับอ๋อเออ เอ้ย ตายตายชีวิต รามีรามี โรเซเซ โมเนเฟซิสโนเนเฮส มาใช้เวลาร้องเพลงไว้เนี่ย มาใช้เวลามาร้องเพลงไว้ เอากระสุนหมดเออ เฮ้ย ผมว่าทีมผมแพ้ว่ะทีม Phantom แพ้แพ้ Ghost เพราะว่า Ghost มันได้เปรียบสุดจำนวนมันนี่แหละได้เปรียบ นะ อ่ะ Free for all มั้งไม่ใช่ดิไอ team deathmatch เออ เฮ้ยมาเห็นอยู่ตรงนี้ มาเห็นมันอยู่ตรงนี้โอ้เยอะเยอะเยอะโอ้โหเหลือเหลือหนึ่งเหลือทำไมวะเนี่ย ยิงสิเดินอย่างเดียวเดินทิ้งโอ้ยฝรั่งเอ้ย มาแจกก็ส่งให้เขาฟรีเลยนะ เออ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  เค เอส พี เพื่อนข้างหลังเพื่อนไม่ดูเลยแหละ โอเค โอ้ยโดนยิงตูดโดนยิงตูดโดนยิงตูด อ่าแพ้ defuse นะ โจโจบอกเลยโจโจมากมา อ่า อ่า you remember auto team อ่าจาก Phantom กลายเป็น Ghost นั่นเอง นะ อ่านะมันกูติดอันดับหนึ่งวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวสำหรับอ่า Phantom Forces นะครับผมวันนี้โมแมปนะครับผมใครชอบฝากกดไลค์ subscribe และแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วมาคอมเมนต์กันในคลิปด้วยนะครับผมมาโอเคไว้เจอกันนะผมบ๊ายบายครัช เฮ้ยจ่าเฉยนะ จ่าเฉยจ่าสเปียร์อย่างที่พี่บูมซากได้กล่าวเอาไว้ว่าเขาบูได้ตลอดเวลานะคืออีจ่าสเปียร์นะมันจ่าสเปียร์เฮ้ยโอเคไปละ see you นะจ๊ะนะจ๊ะ